กระท่อม
เมนูวันนี้ครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ต้มปลาช่อนฮะ
เจ้าแล้
ต้มปลาช่อน
วรักโบยบินดูสิ้น
น้ำเดือดแล้ว
แววรักลาจากแล้วไม่มา
โอ้โห ที่แล้ว เอาปลาลงเลย
ก่อนกระท่อมไพรเคยมีขวัญใจ หุงข้าวปลาเสร็จจากท้องไร่ไถนา เคยได้กินข้าวกับสาวเคลียคลอ กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มี
หอมฉุยเลย
เจ้าแล้ว รักโบยบินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้วไม่มา ก่อนกระท่อมไพรเคยมีขวัญใจ
หอม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวตักใส่จานรับประทาน โอ้ยแซ่บแซ่บนะครับ กับบรรยากาศร้อนๆ หนาว
เคยได้กินข้าวกับสา
ๆ หนาวผ่านไป โอ้ยเติมเครื่องเข้าไปนะครับ ตอนนี้หอมฉุยเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ปลาช่อน ต้มยำ อ้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือต้มยำนะครับ ปลาช่อนนะครับผม โอ้โหกำลังร้อนๆกับข้าวสุกนะครับ กับบรรยากาศ
Okay.
หลังฝนนะครับผม